อ่ะแล้วก็สวัสดีสวีดันนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการ์ตูนต้องเกมเมอร์ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะ ไปสอนรับชุดฟรีแล้วก็หนังสือ ฟรีนะทุกคนหนังสือกับชุดฟรีๆไปเลย มาเริ่มจากอันนี้กันก่อนเลย ชื่อแมปตามนี้นะคะ อ่ะอ่ะดูดูดูก่อน จะได้ไปเตอ ไปต่อเลยนี่เลย สอนรับชุดฟรีนะทุกคน ฟรีไม่เสียตังค์ไม่เสียกด skip ไปเลย เข้ามาเสร็จนะคะให้ทุกคนเดินเดินเดินมา เดินมาเหยียบที่สีฟ้านี่ก่อนแล้วมันจะผลักเราขึ้นมาตรงนี้นะทุกคนเดินเข้ามา แล้วมาอยู่ตรงนี้เลย ให้ทุกคนกด ลูกศรตรงนี้เลย แต่ถ้าสมมติว่าเป็นโทรศัพท์ลูกศรมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปทุกคนเดินมาเข้ามาที่สีชมพู เข้ามา แล้วก็กดลูกศรตรงนี้แต่ถ้าเป็นในโทรศัพท์มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ กดตึ๊บตรงนี้ไปเลย ต่อไปแล้วก็ไปต่อเลย ไปสีเขียวต่อเลยค่ะทุกคน เข้ามา แล้วก็กด ลูกศร เดินมา ลง เดินมา ขึ้นบิน แล้วก็เดินมาเดินมาเดินมาเข้าไป แล้วก็กดลูกศรบิน แค่นี้เลยนะคะทุกคนต่อไปก็คือกดออก กดออกเพื่อไปใส่ชุดอันที่เราได้มา เป็นแบบง่ายๆนะคะทุกคนแล้วชุดที่เราได้มาจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราพับดูกันเลย ซึ่งเราก็ยังดูไม่ทั่วนะคะทุกคนมีชุดผู้หญิงนะทุกคน เครื่องประดับมาดูกันว่าเราจะได้อะไร ด้านหลัง ไม่มีอะไรเลยนะทุกคน โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเราไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ก็คือด่านนี้เลย ทุกคนกดเข้าไปตึ๊บปุ่มสีเขียวกดเข้าไปเลยชื่อแมปเดี๋ยวให้นะคะ เดินมาครับ เดินมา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  มาเหยียบที่ปุ่มสีขาว แค่นี้ค่ะทุกคนแล้วเราก็ออกไปเอาชื่อแมปนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็แค่กดออกไปเอา แค่นี้เองนะคะทุกคน แล้วเราขอแคปปกก่อนนะคะ กลัวติดลิขสิทธิ์จุง อันนี้แคปตรงอื่นก็ได้ เฮ้ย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  อะไรกันครับเนี่ย เสร็จโรบอกนะคะทุกคน เรามาหาที่แคปตรง ตรงนี้นะครับ โอเคแคปเลย capture แคปไปตรงนี้แป๊บนะ หนึ่งสองสามตุ๊บ โอเค งั้นก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องการ์ตูนการ์ตูนเกมเมอร์นะคะทุกคนบ๊ายบายครับผมก็สอนรับชุดได้แค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ